อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ อยู่กับผมช่องน้องภักดี channel ครับ เช้านี้อยู่ที่จังหวัดสกลนคร อำเภอพังโคนครับ พาน้องภักดีมา หาปู่กับย่าที่จังหวัดสกลครับ ได้ปลามาฝากพ่อครับ ปลาชะโดครับ เอามาคั้นส้ม พ่อกำลังทำอยู่ครับ เอาเนื้อออกมาก่อน แล้วก็สับสับสับ สับทุกคนเลยพ่อ
เอ้ยครับ บดให้ละเอียด บดให้ละเอียดเลย สับให้ละเอียด
สับแล้วก็ตำกระเทียมใส่
ให้เป็นส้ม แล้วก็ไปทอดกิน
ตัวใหญ่ครับ เกือบ 4 โลอ่ะ เอามาจากจันทบุรีครับ ซื้อมา ตัวน้อยก็มีครับ นี่ตัวน้อยครับ นี่ตัวใหญ่ ใหญ่ครับ
ส่วนมากแล้ว
พ่อเป็นคนเฮ็ดครับ เชฟปลาส้ม ประสบการณ์ 20 กว่าปีแล้ว บ่แม่นไหม 40 ปีแล้วมั้ง
โอ้ 40 50 ปีแล้ว
เพราะว่าตอนนี้ 60 กว่าแล้ว <laughs> แค่นี้พอ ประสบการณ์
ประสบการณ์ก็ 40 ปีแล้ววะ แต่ช่วงแต่ท่านเฮ็ดอะ ช่วงอายุ 20 กว่าปีท่านเฮ็ดอะ คือพอยังใส่ได้
คั้นส้มอย่างเดียวเหรอ
ส้มอย่างเดียว เดี๋ยวมันไปกินอย่างอื่นบ่ได้แล้ว
เฮ็ดอย่างอื่นได้ซะ
อย่างอื่นมันส้ม ปลาพื้นปลามันส้มอย่างเดียว กับนึ่งหัวต้มหัวเท่านั้นแหละ มันจะต้มหัวกินอยู่หมดตัวนั้น
มันคาวมันบ่ ก็เลยต้องเฮ็ดส้มอย่างเดียว
ไปกับไปเฮ็ดเผ็ดไปแกงอ่อมมันบ่แซ่บกระโดดเนื้อมันน่ะ ส้มอย่างเดียว
มันบ่คือเนื้อปลาค่อเนาะ
มันคือเนื้อปลาค่อ มันจืด เราต้มหัวกินได้อยู่ ต้มหัว
เฮ็ดเป็นห่อ ห่อละ 10 บาทก็ได้หลายห่ออยู่ครับ 40 50 ห่อพุ้นละ ตัวหนึ่งก็ได้ นี่ครับวิธีแล่ แล่เอาเนื้อกับหนังมันออกจากกัน แล้วก็มาฟัก ฟักให้ละเอียด แล้วก็ค่อยมาปรุงใส่เกลือ ใส่กระเทียม ใส่ข้าวเหนียวแช่ คั้นให้มันเหนียวๆ ห่อใส่ใบตองอันนี้ สองสามมื้อก็ได้กินแล้ว
เออ ถ้ามันแดดประมาณ 3 มื้อ 3 มื้อกินได้ ทอดได้
3 มื้อก็ได้กินแล้วครับ
ไม่เกิน บ่โดน 3 วัน
กินสดก็ได้ กินเอามาทอดก็ได้ หรือย่างก็ได้ แต่ส่วนมากเขาก็กินดิบเนาะ
ปลาโดเขากิน
แล้วแต่คนมักนะครับ บางคนก็เอามาปิ้งหรือว่าทอดก่อน
ทอดกับสดเท่านั้น แต่คนสามารถกินสดได้
มันเป็นแล้วมันก็สิเนื้อแน่น เหนียวๆ ส้มๆจักหน่อย กัดเอาพริกใส่ โอ้ยแซ่บปานหยังเนี่ย
น้องสะอาดไปกิน
กินนำกันนะครับ เดี๋ยวมันเป็นก่อน เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกทีนึง เดี๋ยวคลิปต่อไปมาเบิ่งการ วิธีปรุงครับ แล้วก็วิธีการห่อใส่ใบตอง ฝากกดติดตามนั้นนะครับ ช่องน้องภักดี channel ฝากกด ติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องภักดีด้วยนะครับ สวัสดีครับ